สวัสดีครับผมช่างเต่าบางปะกงครับชุดนี้เป็นรีโว่ 2.4 นะครับใส่ปลาย 2.8 มาก็คือ 009 ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับชุดนี้ผ่านการซ่อมมา นะครับใส่ปลาย 009 นะครับตัวนี้คือเสียบ่าเสีย นะครับบ่าเสียแล้วก็ <coughs> ผมจะเปลี่ยนเสื้อต้นตัวหนึ่งเป็นของเชียงกงเหมือนกันนะครับ แล้วเปลี่ยนปลอกใหม่ออริฟิกของผมมีทั้งของแท้นะครับของแท้เลยครับ ของแท้กล้าคุยได้เลยนะครับว่าของแท้ นะครับ อันนี้เป็นของ ชุดนี้เป็นของไต้หวันแต่ผมชุดนี้ผมจะใส่แท้ให้นะครับ อันนี้เป็นของไต้หวันนะครับ โอเคจบข่าวช่างเต่าบางปะกงชุดนี้ก็เป็นรีโว่ซ่อมแล้วก็ เป็นฟอร์ดรอซ่อมนะครับปั๊มดีแม็กกับหัวฉีดรอซ่อมแล้วก็มีฟอร์ดรอซ่อมแล้วก็ 1.9 กับรีโว่รอซ่อมก่อนนะครับวันนี้ก็ ทำไม่ทันหรอกมันทำคนเดียวนะครับขออภัยนะครับ ครับ การเปลี่ยนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดซ่อมก็คือให้ทำงานให้มันจบแล้วครับแล้วก็ test ด้วยเครื่อง test ตัวใหญ่ฟอร์ดก็ใช้เครื่องเมกานะครับงานหน้าร้านก็เป็นประมาณนี้นะครับโอเคจบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม